สบายดีพี่น้องเบิดสุขสุขคนเนาะสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน ต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังเริ่ม สร้างกำลังเริ่มมุง
เรื่องตอก
มุงหลังคา กอกน้ำพี่น้องเอ้ย ฮู้ อ่ะ สร้างใหญ่กับสร้างอันนั้นเนาะอ่ะ
บอกให้ตัดปลายมันก็ไม่ยอมตัด
อ่า สบายดีไอ้เกิง สบายดีอีกรอบหนึ่ง
บ่ได้ยินครับ
บดีครับ
ไหน
สบายดี
สบายด
อ่าสบายดีสบายดี
ีสบายดี
บ่ได้ยินตอกสังสี
บ่ได้ยินบ่ได้จักไปซะ
คือห้างเถอะ
บ่ได้ยิน
ตอกห้างเถอะ
บ่ได้ยิน เสียงดัง
เอานี่มันต้องถือ
เออ
ผ่านหนึ่งผ่านทอง
ทานสามก็ได้
ผ่านซองนี่ผ่านหนึ่ง
อืม
ย่านลมมาเนาะนับไปเนาะ
สิยากหยังมื้อนี้เจ้าก็เห็นมุงหลังคาและเจ้าก็เทนี่ งานเจ้า เทพื้นนี่
เจ้าเจ้าเจ้า
บ่ได้อึดนะเวียก
บ่ได้ยากจะดีไอ้เกิงคิดยากเอง
เออ
เทพื้นนี่ให้มันเรียบร้อยเลย
พอจักรชี
เพิ่งจะให้
พอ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 
นะพอแล้ว
เพิ่งจะให้เขาไปลม ไปลมแล้วมึงจะแดด
เออ
ใครอยากมานั่งนอนอยู่ห้องน้ำก็นอนบัดนอนอยู่กอกน้ำ
ไอ้เกิงก็สิมานอนตะแลงอยู่จัก
<laughs> มัน มันมันฮ้อนเด้นอนเผาก๊อกบัดนี่เห็นได้จ้ะ
เนาะเออ มันโล่งดีเด้
โอ้ย
มันนั่นนาอยู่ก็ฮอดอัน ตูบได้นี่นะ
เอาขึ้นหลาย
มันสิไหลไปทางใดเนาะอันนี้คือเสมอกันเลย
พูดแล้ว
ว่ามันไหลลงพุ่นอยู่
บริเสมอเด้อ
แม่ใช่บ่
อันนี้สูงจะยกขึ้น
เออ
ทางมาเดินทางเหนือ
เลี้ยวเบิ่งเลี้ยวเบิ่งคือเสมอกันซะดอก
อะต้องว่าเจ็ดบอเดิน
บ่บ่ยกขึ้นน้อยหนึ่ง
อ๋อ
ไอ้หน้ามันไล่เลยทั้งพี่ว่าใช่ ได้ได้
คักไอ้ลีบาทนี่
อย่าพาดึงกันนะแม่
คักแล้ว
โอ้
เออเอาเอาเอา
ย
หักแล้วหักแล้ว
เจ๋ว
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
อ่าฮะฮะ
แจ๋วเลย
อืมโอเค
เอาตอกกันเด้อ
ตัดไปต้นเสาเลยพี่
มันใหญ่เลย
ขึ้นสูงห้องตีนขึ้นสะบ่ห้องตีนเสาสะบ่
อืมห้องตีนเสาพุ่น
ขึ้นเสาแล้ว
สองเสี่ยวเพิ่นกำลังลงมือ
ก็สั่งมือเลย
พอเราว่าว่าสร้างน้อยกับสร้างใหญ่
แด ด
<laughs> บอกเจ้าเขียวนะ
ไม่เข้าไปแล้ว
ชอบเชียร์เสาสหายพี่น้องเลย
ฮ้อนฮ้อน
อย่าว่านะ
ไอ้เกิงอันเดียวนะพอแล้วอยู่
ซอยเพิ่นลอง
บอกแล้วมันบ่มีบอล
อันใด
อ๋อแท้
คอยว่าว่ามุงมุงแล้วนี่มุงแล้วให้เทพื้นเลย
โอ้นั่นน่ะ
ตึกพื้นอากาศ
บ่ต้องไปหาเทตอกเสาเฮ็ดตัวนี้ให้มันแล้วไปเลยให้มันจบ
ไปตัดกันนะเป็นตาอาบกันมันก็ว่าตัดคือ
พอแล้ว
ยังนะ
โอ้สำหรับคนที่เขาจะไปเขาไปเขาไป
ดาบมันสั้นซื้อ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
หามุงนั่งก็ได้เฮาก็ดี โอ้ย แดดไอ้นี่เหรอ
มา
จักมันแดดนั่งโลด
เอาห่มมาเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
ได้ห่มบนมงป้าทุก เย็นแล้ววันนี้
เออ
มาแรกนะต้องมานอนพี่เด้อ
เออ
อ่า
อ่ะเตรียมมาอยู่กลางไงเดียวเลย
หามเตียงมาแล้วก็นอนอยู่นี่แหล้วบัด
ยอด โอ้ย อาจารย์เลือกแผ่นหนึ่ง
ฮะ
เลือกแผ่น
เรือเจ้าก็เห็ดสายคาโลด
ยังจะแค้นน่ะนี่
ยัง
ไผแทกซะไผแทก
เก้าแผ่น
ไผเป็นคนแทก
ว่าเขาแทกเงานี่นี่เอาไปแทกไปฝุ่น
นั่น
โอ้เฮ็ดไม่ได้
แล้วก็สิเหลือแผ่นหนึ่งหั้นแหละ
เผื่อได้เผื่อเผื่อ
ว่าว่ากันเรือแล้วก็เห็ดไว้แบบเห็ดหม่องอันสายคาตรงน้ำเลย
เหลือแผ่นหนึ่ง เหลืออะไรดอกมา
สายคาตรงน้ำเพื่อเวลานั้น เนาะ มันก็สบายเฮาเวลาฝนตก
แม่นแม่น
อาชีกระตือปะนาเนี่ย
เห็ดให้มันมีประโยชน์โอ้ยจะจะว่า
เฮ็ดรอดฉันเอาเฮาอยากเบิ่งโตเฮ็ด
มิแต่ มิแต่เฮ็ดได้ไอ้เกิงครับบ่เฮ็ดจะเตือหรอก
เออเฮาอยากเบิ่ง
มาหาตองน้ำตองน้ำ
ขนาด เออ
เอาไปตองน้ำ
ถึกซะ
เฮ็ด ตี
ข้อยอยากเบิ่งโตเฮ็ดฮะนะ
เออ
มามือใหม่ให้เจ้าให้เห็นได้วงตรงน้ำนะ
ได้คือเก่า
อืม
โอ้ย
เฮ้ย
เจ้าทาเราได้เสียเจ้าเอา
เอออย่าดึงนะแม่
มุดมุดเชียวมุดมุดอ่าจบ
คอยกับคอยกับทาเบิ่งคู่มือนี่แหละ
ถามว่ากูว่าเด้
โนเลยพอกัน
โอ้ย
หลายแล้วบัดนี้
ไปดิมึงนี่คือบอกคือเป็น
เกิดไปนี่เด็กไอ้ครับจะนอน
ตกกระตกดอก ให้เมื่อวิทย์ก่อนจังตก
ไอ้ก็จักจักจัก
ง่ายเนาะ
ฮะ
ลำบากต้องทาง
โอ้ยลำบากอะไรได้ ทางกับทางยากนี่จะคุ้ม เพื่อสิเมื่อฮอดแต่ละมื้อนี่โอ้ย
แม่นย่างให้มุ่งมุ่งปะแล้ว
ฮะ
ตัว
เออ
ตัวสั้น
เออมุ่งปะนี่แหละก็แล้วมัน
เขาหมุงแล้ว
เออ
มันยากเขา
เขาหมุงที่ไหนก็
เจ้าบ่มงมันก็ยังอยู่คือเก่าได้เนาะ
เดี๋ยวได้ยาตี
คักแล้วบาดเนี่ยนะ
ยาวบอกเด้อ
เออมามา
โอ้ย ใครบอกเอาใหม่ทอดไทยทางนี้
ชอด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 
เอาลงกันมึงนะ
นี่คัน คัน อ่ะ
ดึงออกใหม่ตัวนี้
หลังคานี่แน่นหนากว่าเขาตูบ
ดึงไปทางพุ่น
โอ้เงาเลยไปบุก
จะหน่อยแล้วก็เปลี่ยนใจง่ายมาอยู่นี่ <laughs>
แม่นได้ ตัวนั้นแล้วยันได้ลมพัด
มันงามกว่าตูบเด้
ไผเฮ็ดตูดฉัน สีมือไผ
มือไอ้งอดเด้อ
โอ้ยหมูพายังมาอยู่เนาะ เขาก็เฮ็ดให้เท่านั้นแหละ ตอกใส่ตอกใส่โลด นี่
โอเค
บ่ฮักบ่โอเค
บุญมันเข้าจะขอ
ถ้ามันฮักแล้วแล้วรถถอย
มันหักเจ้าแลนหือ
ยานเสียเอวนะว่านะ อาช่างอาช่างก็บ่เสียได้
อย่าเสียเอว
เดี๋ยว
เป็นยังไงอย่าเสียเสียก็เสียตัว
โอ้ขันยังหยับไป
อันเสียเอวนะครับ
ขันยังหยับไปเนาะพี่เราคน อันยังสี่กันเนาะพี่ปุเนาะ
บ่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  อยู่ครับ
อันนั้นพอแพงไปชึง
อยู่กระเทิน
เธอโน่นนี่
ใส่เบิดแล้วนะ
เออ
เออคนนี้ดีเลย
เออก็ยังว่า
โอ้ย เออ
ใส่โลกแฟนนั่นนะพอดี
เฮ้ย
พอดีพอดี
เขาไล่ใส่พอดีแล้วตัวยัง
พอพอพอ
เรือเรือ สิบสามบ่ท่อเฮ้ย
เออ สามมาเท่ามาเลย
เฮ้ยบ่ท่อบ่ท่อเคยเนาะ
ทิพลูกเคยก็มาเท่ามาเท่าได้นี่
กันสิบลูกเคยบ่ท่อบ่ท่อ
โอ้ยแดดน้อยอยู่ แล้วตรงนี้โอ้เย็นบาด เอาอีกบ่
โอ้ย มันสองตาตี
เอาใส่ลง
มันทำที่มาก่อน
ไปแล้วสอง
มันไม่รู้คือกัน
เนี่ยใส่ตอกมาก็พอดีเลย
เอาใส่แล้วนะ
เอาเลยครับ
ไอ้ ชอบเลย
อันนี้สปอร์ตที่ไหนจะไป เอาไว้ใกล้นั่น
บางเนาะ
ตอบมันยัง
สังกะสีคู่มือน่ะมันบ่หนาคือตะกี้ ตะกี้นะมันหนาคู่มือน่ะมันบาง
เลย
เขาเห็นให้ประหยัดลง
น่ะ
อย่าจับพี่
จับแดดบุญเกิ้ง น้องไว้สิเปลี่ยนใจก็ไปเกิดมาอยู่
น่าจะเข้า
เยอะแล้วเนื้อเลย
เอามันถึกแล้วทางนั้นเชื่อ โอ้ยนี่ โอ้ย
อ่า
เจ้าชิดไปใส่ข้างเดียวนะ
ใส่เด้อ
เฮ้ย
เออพอดี
อะไรล่ะ
บ่ได้หรอกแล้ว
งานล่ะ
เรื่องมันช่วยสอบกู หมดเดียวแล้วว่าตะปูอ่ะ แค่ไก่เนี่ยตัวไหนน่ะ โอ้ย
เอาเจิงไป ต่อก่อนเลยทางนั้น
เรื่องอะไรด็อกเตอร์
เออ
ครับ
เอาไปน้อยหนึ่ง
À xong không ơi xong không
น้อย น้อยฟืนน้อยฟืน
อีกน้อยหนึ่ง
Quay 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 mangว่ะ เอออ่าโอเค
เออ
ออกก็ดึก
นะไอ้บัว
คือแน่พี่น้องเอ้ยบัด
อืม มันก็คือเย็นเลยบัด
เออชาด้าเออชาด้า
ให้ก็ตูบมัน
เออกระลังเลยได้เราดิ
ว้าห้าวอีกนี่ก็ดิ
หลายเท่า
กระลังเปียกเลยเถอะ
บ่ว่าได้ว่า
ไปเทพื้นอีกแฮงคัก
มาตากเสื้อผ้าใส่เต็มเบิดในหม่องทึง
ไปชอบกระ เออได้ได้อะไร
ไปเทพื้นอีกแฮงคัก
เอา
เดี๋ยวได้
บ่าวลาวบอกเลยเด้ว่า ตัวนี้น่ะสิงามกว่ากว่าฮอดของพ่อลุงหาว่ะ บัดเฮ็ดแล้ว
ๆก็แม่นอะลี
หลังคามุงอัน
โอเค
สังกะสี
กอกน้ำ
ไอ้ของพ่อลุงห่างบ่ได้ใหญ่ส่ำนี้เด้ อันนี้นะเวลาเขาเทพื้นเทหยังเข้าไปอีกแห้ง
ไปรอเบิ่งนะ
สุดยอด
สบายดีพี่น้อง แดดกระแดดพี่น้องเอ้ย
แดดรอบ
อันนี้ แดดรอ
อ้อม
แต่ออกเป็นลายหูหัวแล้วอย่างนั้น
งามบ่บัดนี้
เป็นหูตะปูนะ
โอ้เจ้าของเพิ่นก็ที่มานอนที่เริ่มเลย
โอ้เอาไปติดตาม
ตูบมงอันกอกน้ำงามกว่าตูบอะนะบ่
เออ
มันงามกว่าเด้
จังสั้นแล้วเพิ่นว่า
มันงามกว่าแล้วมันก็น่าอยู่กว่าอีกบาทหนึง นี่ เอาอัน
บ้าไพ่อยู่ในตีนเลย คือมุ่งคักใช่ปะ คือชื่อปั๊บเลย
จักหน่อยแล้วก็มาเห็ดกินชะนี้เสือโลด
ว่าจักแล้วเด้อ
น่า
แม่นบ่ไอ้เกิ้ง
เสือโลด
แม่นะ
น่า
ตั้งไพ่อยู่นี่แล้ว
คอยหู้นะว่าเจ้าต้องมาเห็ดอยู่นี่โลด
แล้วก็
แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อย
สำเร็จ
ฮ้อนบ่ซะ
สำเร็จเสร็จสิ้น
ฮะ
ฮ้อนบ่
บ่ได้ฮ้อนได้มันแดดแล้วมันจักนั่นได้เพื่อออก
มัน
จักแน่ใด
เข้านั่นน้อยนึง
โอ้
เข้าไป เอาตีตีอันนั้น ลงลงลง
ไผเฮ็ดอ่ะตัวนั้นน่ะ
ปั๊บ
ข้าง
สิบแต้ม
พี่พี่
ยอดอ่าสบายดีบ้าละฮะ
ไอ้เกิงมา มายืนนี่ดูมายืนนี่นิ้ว
อ่าสบายดี
ยืนนี่ดูฮะ ตูบใหม่จ้ะนี่เฮ้ พี่แน่มาพี่ เรียกว่าหยุกปุนะ
เอายกปูน
อ่ะ โอเค
โป้กับบังหน้าเจ้าของ
เอออันนั้นล่ะ
โป้บังหน้าเนาะกันนี่นะ
สิว สิวขวัญนะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยไป
เดี๋ยวแต่
ไอ้บุญเก่ง
เออ
จัดหนักจัดเต็ม ไอ้อันเก่งมัน
เดี๋ยวแต่สิเทกันเปื้อน
ให้ละลงมือแล้วบ่
ลงมือแล้ว
สิไปทางไหนสะ
เทกันเปื้อนไหน
เออ เป็นไง
ให้เทแล้วเลย
เออ
ปูนเฮาก็พร้อมเลยเด้
ก็พวมเพิ่นว่างเมื่อใหม่ให้มันเคลียร์นั่น ก็สิเคลียร์คือเก่าหั่นแหละไปสิเคลียร์ป้าก็เห็นคือเก่าหั่นแหละ
บ่คันนั้น มันจะให้เรามาเทเราสิบ่คิดเงินเยอะอยู่บ่ ว่ามันคนละงานได้กับตัวนั้นได้
จักแล้วก็ถามให้เกิ่งนะ
ก็สิหายกัน
เอ้ยไอ้เกิ่งเธอเองบ่
อืม
กันลวดลวดกับเจ้าหั่นเด้
เขามีอยู่บ่เครื่องมือเขาพวกเคียงพวกหยังเขามีอยู่บ่
ถามเราแล้ว อ่าเธอ เราเป็นรอยเห็ดแข็งเชื่อสลุกสลุกแท้
ถามแล้วถามแล้ว
เออไม่ครบเนาะตัวนี้เนาะครบแล้วตัวนี้เนาะ
ครบแล้ว
คือบอกว่าเชื่ออะไรมา
ครบแล้วคือมาปนกันอยู่อันนี้
จักเด้ไปบอกกล้องต่างหากแล้วเนาะ
เป็นยังไงน้อง
บ่สั่ง
เป็นในทางเดียว
ไม่ครบแล้วคือเอามาปนกันอยู่อันนี้
ฉันเห็นยังไง
ก็ย่าแล้วคันคันเราดุย่อเด้ คันเราดุย่อก็แล้วแต่
พูดไปกองไว้พูดเลย
ตามหลักแล้วก็กล้องไว้ต่างหากเขากบแล้วเด้เขาจังสิได้เอาสบาย
เออ
ลาด เป็นผู้ แบกใหม่มา
อ๋อ
เรานี่ก็ กบได้สามเส้น
เอาเงินนำเบาลาวเด้อพันหนึ่งหันเด้อไปเอา
กบตายก่อน
นั่งนี่นั่งทิ้ง
อันนะฮะ กบหันเด้อ
เดี๋ยวมากล้อง
ให้มันแล้วนะมืออื่นกบให้มันแล้ว
ถ่ายรูปก่อน
สิแล้วบ่มือหนึ่งนะ
แล้ว
ไม่ใช่มันหนังให้หนังเรียงกันมันหนังเรียงมัน
กบมัน
เอ อ
อ่า
กูน้องในในมาเก่าอ่ะ
ว่าสิครึ่งมือนั้น
เอานั่งลงเลยยับลงเลยนอนเห็นเออ
บ่าวลาวว่ามันยังบ่ถึกงาม โอ้บ่าวลาวเฉพาะจะบ่าวลาวปุ๊บดอก
มันบ่เห็นหน้าเจ้า
จักแม่นยังจะกินข้าวจะบ่จะเข้าเฮา
เจ้าอัน มีเครื่องมืออยู่บ่
เป็นยัง
นี่แหละ
สร้างนะจะให้อันเทอันนั้นนะ
มาโทษน้อง
ทีนี่
เทอันหมองกอกน้ำนะ
บัง
ก็มีแหละ
มีบ่
มีสามเหลี่ยมกับพวกมีเฮือนคน
อ๋อ
ยอมซะแล
ที่อื่นซะ
มีเบิด้เนาะ
ว
โอ้ยเตะบ่มี
งามบ่อันนั้นนะ หักบ่ไปนอนเพิ่นบ่
เจ้าเฮ็ดได้อยู่
โอ้ยแบบไปก็ยัง
เนี่ย
เทอันนั้นนะ
บ่คำบ่จางเราต่างหากเด้อทีนะเด้อ
บ่ว่าให้เจ้าเฮ็ดเองนี่เฮ็ดได้อยู่บ่
บ่ได้ดอกเฮานี่
อันแล้วก็เรียกว่าเฮ็ดได้ใช่เฮ็ดเอง
บ่คำบ่จางเราสร้างบ่นี่บ่ได้ดอกทีฮะ
เฮ็ดจัง
เฮ้ยพื้นนั่น
โอ้โห
เทพื้นกอก
ให้เพิ่นเอาน้ำ
ที่คืนลาวา
ว่าใช้ไอ้เกิ่งเงินเทเองนี่ยังวะ
เขายอมแล้วตัวนั้น
ยอมโลด
เฮาบ่เคยเทก่อนนะฮะนะ
โอ้เขานับสอบหนึ่งอันหนึ่งสองสาม
บ่เคยเฮ็ดบ่บ่
บ่าวลาวก็ยังเทเองในเฮือนฟาดไปโลดเฮ็ดเอง บ่เป็นคือกันหักเฮ็ดพ่อนะ
อืม
หักบ่งาม
เอานะ อย่าไปนั่งนะตัวนี้กบแล้วแล้วยังสิปลาไว้ท่านี่
สิกบเลยสิบ่นี่นะ
ตัวนี้บอกบจะตายพวกเขาไปปะน้ำสางอยู่เมืองชน
โอ้ มันสิแล้วอยู่บ่
ไอ้เครื่องแรกกบสามเส้นมันเอาตายเลยกบคอย
งาน
คอยแล้วเฮ็ดมื้อเช้านี่นะ
โอ้
เรียบร้อยไผว่า
กบเป็นอยู่บ่
ไอ้เครื่องกบสามใส่สามเส้นตายเลย
แล้วมีบางอย่างอันนั้นต้องเกี่ยว
เอาใหม่ตัวยังพันธกบนะเอาตารางยันฝนตกแล้วมันกบเนี่ย
เออตัวนั้น
แม่นใช่บ่
เปียกแล้วมันช็อต
บ่ตัวตัว พอสอง
เข่านี่มันยังช็อต ช็อต
มันสด
ช็อตเงิน ไม่เปียกตัวกบนี่นะ
เออนี่นี่นี่ได้สามเส้นนี่
คันบริยูนำแล้วแนวนี้โลด
อืมเจ้าก็คนบ่ทันเลยซะ
นี่ได้สามเส้นตัวนี้เอาเอาวางไว้ทางนี้วางนี่
คอยละบริยูเสานี่มาผูกแขน
ผูกแขนไผอีก
น้องซ้าย
ยามนี้ก็มีผูกแขนบ่แน่นี่นะ
น้องซ้ายมันโซ่ละผูกนะ
อ๋อ
ตัวแรกเอ๊ะตัวแรกเอามือตัวแรกเนาะ
ตัวเขายังไม่ทันได้กบเนี่ยเขาตาราง
เออเอากันเอาไปตัวแรก
นี่
เครื่องมือเรามีครบแต่ว่าที่เทน่ะก็ต้องจ้างเรา
มาบ้านก่อนสิให้ดอกสองร้อยฮะ
อะไรหรือสองร้อย
ห้าร้อยบ่
เพิ่นสิคนใหม่เข้าไปไว้ตารางพี่น้องเอ้ยย่านฝนตกเวลาฝนตกมาเลย
เอาไว้ตารางถ้ามันเปียกแล้วมันช็อตคือเท่า
มันสิกบยากเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยเขาไปเก็บไว้ก่อน
โดยโดย เออ
เมื่อเช้านี่พ้นกบมาเปียกนี่แหละ
ไอ้หมดเอ้ยลงมือให้เราเด้อฮะให้ดอกห้าร้อย เพราะว่าเฮา
เว้าไปทางน้องเพลงนะ
คันบ่เฮ็ดบ่ฟ้าวเฮ็ดนี่ทรายมันสิ
ทรายมันสิไปเบิด
จะเว้าหยัง
แต่น้อยฝนก็สิตกนี่
บอกป้าลุงนะแม่
ทรายเจ้าน่ะสิไปเบิดก่อน
ฮะ
บ่แล้วคันใหม่บ่เปียก กบเฮาเอามากบเฮานะ
บ่เป็นหยัง
ฝนสิตกไปสร้างมัน
บ่เว้าทรายน่ะมันสิมันสิไปก่อนสิเฮ็ด
โอ้
บ่แม่นหยังไดเว้าทรายกับหินน่ะหินน่ะบ่ปานใดดอกทราย
บ่แล้วเอาย่างมาตะปกไว้เนาะ
เจ้าเหยียบน้ำบ่ บ่ได้ใช้เกิบบ่
บ่
เป็นหยังคือบ่ใช้เกิบบ่มีเกิบบ่
มีจะเป็นใครวะ
บ่นั่นได้นั่นเกิบไผจ้ะ
อาเป็ด เอาแล้วนี่นะ
เจ้าข่อยบ่ได้มาบ่ โอ้เจ้าไปเยี่ยมน้ำ ไปเยี่ยมอยู่ไส อ่านมาอยู่ไสอ่าน เจ๊แม่ขยะน่ะ ป้าลุง เร็วเร็วเร็ว เก็บไป เออใส่เกิบ ใส่เก็บขยะน่ะเออ จักว่ากัน
เอาจูดบ่ได้บอกขยะนะ
ว่าอยู่ไส
บ่นั่งลอย ขยะไผจูด เออดีแล้วซะเพิ่นเต็มแล้วเพิ่นเอาไปจูดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่แต่กระสอบนี่นี่ ไปจูดเรียบร้อยแล้ว
ไปได้ไหมไปไว้พูด
ผัวเพิ่นเอาไปจูดแล้วซะ
บ่อันนั้นบ่ต้องมัน
ไข่นี่ยังบ่สุกบ่ได้นี่นะ อ้าว
เราต้มยัง
ต้มไข่
ก็โตตั้งแต่เสานี่
พี่เลือกว่าต้ม
ตัวใดเอาตัวนี้ไปน้ำบ่
เอา
เด้อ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 
เหม็นเน่า
เอาไว้กินเมื่อไหร่
เดี๋ยวเพิ่นเด้อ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 
มันมืดแล้วนาง
มาบ่อยมา
โอเคพี่น้องเราเฮ็ดจบคลิปไว้เท่านี้เนาะขอบุญขอบคุณที่มาชมเด
ตามเบย เด้อเด้อฟางบ่อยเด้อเด้อ้นี่
ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ
เด้ออาไก ตีน้องเป็ดอ่ะ
ฝากเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องเด้อ
จะนอนไปเหยียบน้ำมาเลยโดดแบบนั้นแล้ว
เบิ่งให้จบคลิปเนี่ยเนาะ
อืม
เพื่อจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ขอบคุณขอบคุณที่เบิ่งชมเด้อเนาะคลิปนี้ก็คือแบบ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยทางน้องอุ่นหน่อย
อัปเดต
ก็ไปโลดบ่จ่อย
ที่ชีวิตเนี่ยเพิ่นเฮ็ด
เดี๋ยวก็สิได้จบคลิปแหละมีแต่
เพิ่นเฮ็ดไอ
สิได้เสียเงินนะ
เสียเงินอีกแล้ว
เฮ็ดหลังคากอกเนาะ
เทมื่อนี่แหละวะ
ก็ถือว่าสำเร็จแล้วก็สิให้เพิ่นเทพื้นอีกรอบนึงไป
มันยังสิง่ายจังหน่อย น้ำไหลไปหมด
จ้างสร้างเพิ่น
แล้วสิคือ
ให้เขาเจ้าเฮ็ดให้เพราะว่าไอ้เกิ่งเราเฮ็ดบ่ได้
ยา
เอาที่เบิดมัน
เราเฮ็ดบ่ได้เราเฮ็ดบ่เป็นเราอะ
อืม
ต้องจ้างสร้างเท่านั้น
พอแล้ว
ไปแหละพี่น้องสบายด
ประมาณ
ไม่ก็
ี
บ่ทันมาขดเลยเด้อ
ฮะ
ขดแล้ววืดเลย
ขุดแล้วเขาต้องแล้วเขาต้องเบ็ดไว้ได้
เขาเลยตรงนี้นะ
เนาะเขาเบ็ดเขายังไว้ได้มันจังสิซื้อ
เจ้าตากฝนเนาะมันกระดุ้งนั่นแล้ว
เอ้ย มันถือผลแห่งอันนั้นแหละ